อืม มากินแตงโมจ้ะพี่น้องจ้า ว้าว โอ้ย ว้าว ฉ่ำเลยจ้า โอ้ โอ้ ได้กินบ่น้อพี่น้อง ว้าว นี่เลยจ้านี่เลยจ้านี่เลยจ้านี่โอ้ย ความไม่ได้กินดอก <laughs> นี่ไป โอ้ย งามพี่น้อง บังดูบังดูบังดู บังดูบังดูเนื้อ บังดูเนื้อบักแตงโม บังดูบังดู นะคะ อืม หวาน อืม ตามมาพี่น้อง อืม สมแล้วค่ะ อืม อ๋อ หวาน อืม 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 ฉ่ำ อืม เนี่ย หวานพี่น้องบ่แดงครับแต่ว่าหวานฉ่ำมาก อืม กัดคำเดียวน้ำแตกฟงใส่คอจ้วกเลย <coughs> อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ คำแล้ว มึงเนี่ยพี่น้อง ดูเนื้อ สวยมาก งามดี ซ่อนยาค่ะพี่น้องซ่อนยา <coughs> อืม อืม